นี่มีตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้เด็ดมากนะครับ วันนี้ของลดราคาโคตรถูกนะครับ ชุดโซ่สเตอร์เลสครับ ปกติ สองร้อย กว่าบาท ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเลสของแคนยอนนะครับ วันนี้ออกเยอะเหมือนกัน ออกเยอะทุกวันนะครับ ตัวนี้วันนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งร้อย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เนี่ยวันนี้คน ร้อยห้าสิบสอง บาทโคตรถูกเลยนะครับ ถูกที่สุดนะครับ ที่เคยขายมาเลยนะ ถูกมากเลยยอดขายเยอะมาก ยอดขายดีมากครับ ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองกดในลิงก์ในตะกร้าได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานเลสนะครับ ได้ทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่นะครับ งานเลสสวยวิ้งวิ้งเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ใส่บังโซ่นะครับ เป็นรถที่แบบไม่ใส่บังโซ่ต้องการโชว์โซ่สเตอร์นะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทราคาวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยนะครับ รุ่นที่ใส่ได้ลืมแจ้งเลยนะครับ เวฟร้อยสิบนะครับ เวฟร้อยยี่ห้า อาร์ ไอ ไฟเลี้ยวบังลมปาวานนะครับ ยกเว้น แอล อี ดี ร้อยสิบ ยกเว้น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เวฟร้อย U-Box เอ็ม เอส เอ็กซ์ สามารถใส่ได้นะครับ ใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยด่วนนะครับ วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทเท่านั้นครับ ไป